สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นวิทยากรแกนนำฐานโครงงานการการเรียนรู้โครงงานวิทยาศาสตร์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ โดยพวกเรานะคะมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรบุญจันทร์ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐิชา พรสิทธิค่ะ
ดิฉันนางสาวกนาวพร เพชรนิตค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวนิชากร เรืองเที่ยงค่ะ
ดิฉันนางสาวนภัสสร อ่องเมืองค่ะ
ดิฉันนางสาวปภาวี เชื้อปางค่ะ
และดิฉันนางสาวกัญญพัฒน์ ค้ามศรีค่ะ
ค่ะ โดยฐานการเรียนรู้นี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้รู้และเข้าใจเกี่ยวกับโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ โครงงานวิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะ โครงงานวิทยาศาสตร์คือการศึกษาค้นคว้าทดลองค่ะ โดยเรานะคะจะอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาแก้ไขปัญหาค่ะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ คือการสังเกตและระบุปัญหา สอง การตั้งสมมติฐาน สาม การทดลอง สี่ การวิเคราะห์และรวบรวมข้อมูลค่ะ ห้า การสรุปผลค่ะ โดยประเภทของโครงงานของเรานะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ คือประเภทการสำรวจ ประเภทที่สอง คือประเภทการทดลอง ประเภทที่สาม คือประเภทสิ่งประดิษฐ์ และประเภทสุดท้ายคือประเภทการตั้งทฤษฎีและหลักการค่ะ พวกเรานะคะก็เป็นนักเรียนจากห้องเรียนโครงการพิเศษค่ะ ที่มีความสามารถในด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีค่ะ ประกอบกับพวกเรานะคะได้เห็นรุ่นพี่ค่ะ คิดค้นโครงงานต่างๆนะคะ เป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับต่างๆค่ะ ซึ่งเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้แก่รุ่นน้องค่ะ อีกทั้งนะคะเรายังได้รับรู้ถึงการทรงงานอย่างหนักของพระบาทสมเด็จชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ ซึ่งได้คิดค้นวิจัยต่างๆค่ะ เพื่อประสบนิกรชาวไทยอย่างมากมายและยาวนานค่ะทำให้เรานะคะเกิดความภาคภูมิใจและเกิดแรงบันดาลใจในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ เรานะคะจึงไปศึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในชุมชนและท้องถิ่นค่ะทำให้เรานะคะเกิดหัวข้อโครงงานชื่อที่มีชื่อว่าบำบัดและเครื่องบำบัดและฟื้นฟูแขนสำหรับผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกค่ะ
ค่ะ โดยพวกเรานะคะได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ โดยจะใช้ในเงื่อนไขความรู้ค่ะ โดยพวกเราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ความรู้ในการบำบัดผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก ซึ่งจะมีการหาข้อมูลจากงานวิจัยต่างๆ และและได้ไปขอคำปรึกษาจากนักกายภาพบำบัดค่ะ ในเงื่อนไขคุณธรรมนะคะ พวกเราจะต้องมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับ มีความสามัคคีกันในหมู่คณะ และมีความใฝ่รู้ในการหาข้อมูลค่ะ
ค่ะแล้วเรานะคะได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ในด้านสามหลักการมาใช้ค่ะในด้านการมีเหตุผลนะคะเนื่องจากปัจจุบันค่ะมีผู้ป่วยด้วยโรคอัมพาตครึ่งซีกเป็นจำนวนมากค่ะในการทำการรักษานะคะผู้ป่วยจะต้องเดินทางไปตามวันและเวลาตามที่แพทย์กำหนดค่ะทำให้ เรานะคะคิดค้นและประดิษฐ์เครื่องบำบัดของเราออกมาเพื่อให้ผู้ป่วยนะคะสามารถเข้าถึงเครื่องบำบัดของเราได้ง่ายขึ้นค่ะในด้านความพอประมาณนะคะเราได้มีการนำวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านค่ะมาประดิษฐ์เครื่องบำบัดของเราออกมาค่ะทำให้เรานะคะประประประหยัดงบประมาณของเราได้ด้วยค่ะในด้านของมี ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะเราได้มีการแบ่งงานและหน้าที่อย่างเหมาะสมภายในกลุ่มค่ะ
ค่ะในด้านของสี่มิตินะคะ ในด้านวัตถุนะคะ เราได้มีการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์นะคะ ในการประดิษฐ์เครื่องบำบัดและฟื้นฟูแขนสำหรับผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกดังนี้ค่ะ เบาะรองแขนค่ะ แผ่นไม้นะคะ กล่องพลาสติกเก็บวงจรค่ะ แบตเตอรี่ค่ะ Arduino ยู เอส บี นะคะ ที่ที่รองถ่านค่ะ เบลล็อกแขนค่ะ สวิตช์ปุ่มกดก้านยาวค่ะ สวิตช์แลมป์ค่ะ สวิตช์ปุ่มกดค่ะ ล้อเป็นล้อตาย บอร์ดมอเตอร์เกียร์ค่ะ ล้อยางพลาสติกค่ะ บอร์ด Arduino ค่ะ บอร์ด driver มอเตอร์ค่ะ แซด เอ็กซ์ Reflex ค่ะ และที่ด้ามจับไม้และท่อ พี วี ซี ค่ะ โดยเรานะคะจะทำการออกแบบตัวเครื่องนะคะ โดยใช้โปรแกรม SketchUp ค่ะ และเรานะคะจะเขียนโปรแกรมควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ของเครื่อง โดยใช้โปรแกรม Arduino ค่ะ ค่ะ โดยเรานะคะจะมีการสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องดังนี้ค่ะ โดยก่อนที่ผู้ป่วยนะคะ จะเริ่มทำการกายภาพนะคะ เราจะต้องติด belt ล็อกแขนเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะ ค่ะ โดยท่าแรกนะคะ คือท่าเหยียดแขนค่ะ โดยผู้ป่วยนะคะ จะต้องปรับล้อให้อยู่ในแนวตรงค่ะ จากนั้นนะคะ ปรับปุ่มสวิตช์ให้อยู่ในแนวกลาง จากนั้นกดปุ่มเปิดเครื่องและกดปุ่มสตาร์ทค่ะ เครื่องจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและเคลื่อนที่กลับนับเป็นหนึ่งครั้งค่ะ ท่าที่สองนะคะ คือท่างอศอก โดยผู้ป่วยนะคะ จะต้องปรับล้อให้อยู่ในแนวขวางค่ะ จากนั้นนะคะ หากผู้ป่วยใช้แขนข้างขวานะคะ ให้ปรับปุ่มสวิตช์ไปทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้นกดปุ่มเปิดเครื่องและกดปุ่มสตาร์ท เครื่องจะเคลื่อนที่เข้าหาตัวผู้ป่วยไปมุม เก้าสิบ องศา และเคลื่อนที่กลับนับเป็นหนึ่งครั้งค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ คือท่าบริหารข้อมือ โดยผู้ป่วยนะคะ สามารถหมุนบริหารข้อมือได้ที่แท่นวางบริหารข้อมือ โดยหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ในการดำเนินงานครั้งนี้นะคะ พวกเรานะคะได้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันในกลุ่มค่ะ มีความสามัคคีกัน มีความทำงานกันเป็นทีมนะคะ อีกทั้งนะคะ นักเรียนแกนนำของเรานะคะ ยังมีการใฝ่รู้หาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ และเรานะคะยังมีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์สถานที่ให้พร้อมสำหรับการใช้งานค่ะ
ค่ะและสี่มิติในด้านถัดมานะคะ ด้านสังคมค่ะ โดยพวกเรานอกจากที่จะได้เรียนรู้ในการช่วยเหลือผู้อื่นแล้วนะคะ ยังมีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง เกิดเกิดสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์กับคนรอบข้างค่ะ และในด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ หลังจากที่พวกเราใช้วัสดุอุปกรณ์เสร็จแล้ว จะมีการจัดเก็บและดูแลรักษา เพื่อให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้น รวมถึงมีการดูแลความสะอาดสถานที่ ซึ่งจะมีการจัดทำสื่อและนิทรรศการอย่างเหมาะสมค่ะ และในด้านวัฒนธรรมนะคะ พวกเราได้มีการถ่ายทอดโครงงาน โดยจะถ่ายทอดจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องและบุคคลทั่วไปค่ะ ด้วยมารยาทที่ดีตามวัฒนธรรมไทยนะคะ ในโครงงานชิ้นนี้นะคะ พวกเราได้น้อมนำศาสตร์พระราชาในหลักการทรงงาน ในการศึกษาข้อมูลอย่างรู้จริง การทำเป็นลำดับขั้น การพึ่งพาตนเอง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการมีส่วนร่วมค่ะ และในศาสตร์สากลนะคะ พวกเราได้นำความรู้จากวิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษาไทยมาปรับใช้ค่ะ อีกทั้งยังได้คำแนะนำจากดรจิราวรรณ ปวดบำรุง และคุณจิตาพรศรีภูนักกายภาพบำบัดนะคะ ที่ให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำในการออกแบบเครื่องและประดิษฐ์เครื่องค่ะ พวกเราได้นำความรู้จากทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มาออกแบบและวางแผนในการประดิษฐ์เครื่องค่ะ เพื่อให้มีการสร้างงานสร้างรายได้ที่มั่นคง อีกทั้งยังมีจิตอาสานำเครื่องไปให้ผู้ป่วยใช้ ซึ่งจะอยู่ในความดูแลของนักกายภาพบำบัดค่ะ ซึ่งถือเป็นการบำเพ็ญสาธารณกุศล มีความมีน้ำใจและมีความเอื้ออาทร ตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ
พวกเราวิทยากรประจำฐาน มีความภาคภูมิใจในบทบาทและหน้าที่ของตนเอง ในการนำเสนอฐานโครงงานวิทยาศาสตร์ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง